สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีคู่แรกประจำเย็นวันอาทิตย์เวลา 6:30 นนะครับนาโปลีเปิดบ้านแพ้เอ็มโปลีไปด้วยสกอร์0-1นะครับโดยเป็นลูกยิงนาทีบาปของวิกเตอร์โควาเลนโกนะครับลงมาเป็นตัวสำรองวันนี้กลายเป็นว่าเอ็มโปลีเนี่ยบุกมาชนะนาโปลีถึงบ้านเลยนะครับแล้วอาจจะเป็นเกมอำลาของรูดี้กาเซียด้วยก็ว่าได้นะครับหลังกลับมาเบรกทีมชาติหนนี้ในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลย11ตัวจริงวันนี้นะครับฝั่งนาโปลีมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเปียโรจิกอลินีกองหลัง4โคลิออสติกาจับคู่อาเมียรามานีแบ็กซ้ายมาติอัสโอลิเวล่าแบ็กขวาจิโอนี่ดีลอเรนโซกองกลาง3คนสตานิสลาฟลูบัตกาจับคู่แซมโบแองกิซ่ากองกลางตัวรุกจักโคโมรัสปาโดรีปีกซ้ายเอลจิเปมาสปีกขวามาติโอปอลิตาโนส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นจิโอนี่ซิโมเน่นะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงประมาณ5ตำแหน่งเลยนะครับจากวันที่เสมออูนิโอนเบอร์ลินมาเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่า rotation พักตัวหลักไปค่อนข้างเยอะนะครับในตำแหน่งกองหลังเนี่ยก็ถือว่านาธานแล้วก็มาริโอรุยเนี่ยก็โดน drop ไปนะครับเป็นออสติกาดกับทางโอลิเวล่าเป็นตัวจริงแทนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยอเล็กซ์เมเร่ก็โดน drop เช่นกันนะครับเป็นทางเปียริจิกอลินีลงสนามเป็นตัวจริง ส่วนในแผงกลางกับกองหน้าเนี่ยตัวที่โดน drop นะครับเป็นตัวหลักอย่างควีชาคอรัชเคเลียเลยนะครับรวมไปถึงปีตอซิลินสกี้ก็โดน drop เช่นกันแล้วก็เป็นตัวอย่างเอลจีเอลมาสกับทางจิโอนี่ซิโมเน่นะครับลงสนามแทนแล้วก็ปรับจาก 4-3-3 เนี่ยมาเป็น 4-2-3-1 ในเกมวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งเอมโปลีมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเอตริชเบริชากองหลัง 4 คนเซบาสเตียโนลูเปโตจับคู่อาดิยานอิสไมลีแบ็กซ้ายลิเบราโตคาซาเช่แบ็กขวาบาตอสเบรินซินสกี้กองกลาง 3 คนฟิลิปโปราโนเคียยูซุปมาเล่จาโกโปฟาสซินีส่วน3ประสานเกมรุกมาเตโอคาเซเรรีนิโคโลคัมเบียกีและฟรานเชสโกคาปูโตนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลง3ตำแหน่งจากนัดล่าสุดที่บุกไปแพ้โฟซิโนเน่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนี้เนี่ยอัลเบโตแกรสซี่กับทางรัสวานมารินนะครับโดน drop ในตัวสำรองไปก่อนสำหรับ2กองกลางนะครับแล้วก็เป็นโอกาสของทางฟิลิปโปนาโนเคียแล้วก็ทางด้านของยูซุปมาเล่นะครับที่ได้ออกสนามสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนนะครับส่วนในตำแหน่งศูนย์ข้างหน้า3คนน่ะก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับวันนี้นิโคโลคัมเบียกี้เนี่ยได้ลงสนามแทนเอมานูเอลกายาซี่นะครับที่โดน drop ไปก่อนเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจืดชืดกันเลยทีเดียวสำหรับทั้ง2ทีมนะครับโดยในช่วงต้นเกมเนี่ยนาโปลีถือว่าเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าแล้วก็มีโอกาสยิงทักทายน่ากลัวด้วยนะครับประมาณนาทีที่11โปลิตาโน่นะครับมีโอกาสได้ปั่นโค้งๆแต่เบริชานะครับผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเป็นจังหวะต่อเนื่องมาถึงเตะมุมนะครับก็เป็นแองกิซ่านะครับคราวนี้ได้โหม่งบ้างก็เบริชาก็ถือว่าได้เซฟที่2ใน2นาทีนี้ไปเลยนะครับก็ถือว่านาโปลีเนี่ยมาได้น่ากลัวในช่วงนี้ไปนะครับแล้วก็พอบุกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเกมพวกเขาก็ตื้อๆตันๆไปเองนะครับจากการ rotation ได้เยอะนะครับก็เกมบุกขึ้นมาเนี่ยมีแต่ฝั่งขวานะครับส่วนใหญ่โปลิตาโน่ที่จะโดดเด่นนะครับส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็ถือว่าเอลมาสยืนวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเงียบเลยทีเดียวในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแล้วก็เขาไม่ใช่ปีกธรรมชาติด้วยจะเป็นแนว playmaker มากกว่าเลยบทบาทดูจะค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ดูจะหุบเข้าในมาเล่นตรงกลางซะมากกว่านะครับ ซึ่งพอครองบอลได้มากกว่าก็จริงนะครับนาโปลีหลังจากนั้นแต่โอกาสยิงน้อยเนี่ยกลายเป็นว่าเอ็มโปลีที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมีโอกาสได้จบเยอะกว่าเลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่นาทีที่22นะครับเป็นแคนเซเยรี่นะครับมีโอกาสขึ้นมาได้ยิงแต่ก็ยิงทิ้งไปแบบไม่ได้รุ้นอะไรนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งจังหวะในนาทีเดียวกันนะครับก็คาปูโต้นะครับจังหวะนี้เนี่ยกับหลุดเดี่ยวมาแล้วนะครับแต่น่าเสียดายที่ไม่ถึงบอลไปในจังหวะนี้นะครับกอเลนี่เนี่ยออกมาตัดได้ทันก็ถือว่าทางเอมโปลีเนี่ยทักทายมาในนาทีที่22ได้2ครั้งเลยนะครับก็ถือว่าขึ้นมาทีก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับทางนาโปลีในวันนี้เนี่ยแล้วก็ถือว่าเกมของเอมโปลีเนี่ยก็ยังคงได้ขึ้นมาจบต่อเนื่องนะครับนาทีที่ทางนาทีที่27เนี่ย มีทางด้านของราโนเคียนเนี่ยได้ยิงนะครับแต่บอลเนี่ยก็หลุดเสาออกมานิดเดียวนะครับก็แล้วก็ถือว่ามีอีกหนึ่งจังหวะนะครับคัมเบียกี้นาทีที่34นะครับได้ยิงคราวนี้กอลินี่ถือว่าต้องออกแรงเซฟไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเกมของนาโปลีเนี่ยก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะเงียบหายไปอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ถือว่ามีหนึ่งจังหวะที่ส่งบอลเข้าประตูไปแล้วด้วยจากซิเมโอเน่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นลูกล้ำหน้าชัดเจนนะครับเพราะว่าซิเมโอเน่เนี่ยหลุดล้ำหน้าไปประมาณครึ่งช่วงตัวเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ถือว่าในนาทีที่40เนี่ยนาโปลีก็ถือว่ามีโอกาสโผล่มายิงอีกหนึ่งครั้งนะครับเรียกว่านานมากกว่าจะโผล่มายิงในจังหวะนี้นะครับก็เป็นรัสปาโดรี่นะครับได้ง้างยิงบริเวณหน้าหัวกะโหลกแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับลูกนี้ไปดาวอังคารเลยนะครับเรียกว่าอัฒจันทร์ชั้น2เลยทีเดียวก็ถือว่าทำให้จบครึ่งเวลาแรกไปนะครับเป็นนาโปลีที่เสมอกับทางเอมโปลีอยู่0-0ยังคงทำอะไรกันไม่ได้นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางนาโปลีลงมาแล้วก็ยังคงเป็นลักษณะเดิมนะครับยังคงดูดันๆในเกมบุกซึ่งทางรูดี้กาเซียก็ไม่รีรอนะครับส่งตัวหลักลงมาทันทีหลังเล่นได้ประมาณ8นาทีนะครับก็ทางซีลินสกี้กับควารัชเคเลียนะครับเป็นชุดแรกที่ลงมาแทนเอลจิบเอลมาร์แล้วก็ทางจิโอนี่เซเมโอเน่นะครับก็ปรับเป็น 4-3-3 แล้วก็ยืนตามเดิมเลยนะครับที่เป็นแผนถนัดของเขาอยู่แล้วก็ถือว่าควารัชเคเลียลงมาเนี่ยก็มีโอกาสยิงเลยนะครับแต่ก็ติดบล็อกลิสไมลี่ไปก่อนจังหวะแรกนาทีที่59นะครับส่วนทางฝั่งเอโปลีเนี่ยก็ถือว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเช่นกันนะครับมีเอบูเอฮีนะครับทางแบ็คขวาลงมาแทนบาตอสเบเรซินสกี้นะครับมีกยาซี่ปีกขวานะครับลงมาแทนคัมเบียกี้ตามตำแหน่งแล้วก็โควาเลนโกนะครับลงมาแทนฟาสซินี่อีกคนหนึ่งในแผงกลางนะครับก็เป็นการเปลี่ยนในเรื่องพละกำลังด้วยนะครับสำหรับทางฝั่งเอมโปลีเนี่ย ก็ถือว่าทางฝั่งนาโปลีเนี่ยพอเล่นแล้วไม่กระเตื้องขึ้นอีกนะครับพอบุกควารัชเคเลียเนี่ยลงมาจิตจาได้อยู่พักหนึ่งแล้วก็เริ่มหายไปอีกแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งในที่73นะครับเป็นคายุสเต้กับลินสตรอมนะครับแทนแองกิซ่าแล้วก็โปลิตาโน่นะครับก็ตามตำแหน่งเหมือนเดิมก็ถือว่าชุดนี้ลงมาเนี่ยก็ค่อนข้างหวือหวาขึ้นอีกรอบนึงนะครับมีโอกาสยิงประมาณ2ครั้งนะครับครั้งแรกนาทีที่75เป็นลินสตอมได้ยิงนะครับเบลิชาได้เซฟที่3ในเกมวันนี้ไปแล้วก็นาทีที่79ควารัชเคเลียนะครับได้ยิงนะครับแล้วก็เป็นเบลิชาเนี่ยได้เซฟที่4ในเกมวันนี้ไปนะครับ ซึ่งพอเกมเริ่มไม่ดีเนี่ยเอมโปลีก็เริ่มมีการเปลี่ยนเกมเพื่อแก้เกมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นชุดสุดท้ายในนาทีที่80อัลเบโต แกรสซี่นะครับกับทางดานิเอล มาดินีนะครับลงมาแทนดานอกเคียแล้วก็คันเซเรรี่นะครับ ส่วนทางนาโปลีเนี่ยก็เปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนสุดท้ายนะครับมาริโอลุยลงมาแทนมาติอัสโอลิเวล่านะครับ ซึ่งก็ถือว่า เกมของนาโปลีเนี่ยก็ยังคงพยายามบุกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อหาประตูแรกให้ได้แล้วก็เพื่อจะเป็นประตูชัยเลยนะครับเพราะก็มาถึงในช่วงท้ายเกมแล้วก็มีโอกาสยิงนาทีที่ 89 นะครับจากควารัชเคเลียนะยิงแต่ก็เอตริชเบริชาวันนี้สุดยอดเลยนะครับได้เซฟที่ 5 ในเกมวันนี้ไปก็ต้องบอกว่าเอมโปลีที่ยังไม่เพลียดพลาดพลั้งไปจนถึงเสียประตูนะเวลานี้เนี่ยก็ต้องชมเบริชาเลยนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยที่จัดเซฟไปมากมายเลยนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็มีไคลแม็กซ์จนได้นะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+1 นะครับเป็นจังหวะเอมโปลีเนี่ยได้ขึ้นมาบุกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นทีเด็ดจากตัวสำรองทั้ง2คนเลยนะครับเป็นทางเอบูเอฮีเนี่ยแบ็คขวานะครับได้มีโอกาสเติมเกมบุกขึ้นไปในจังหวะนี้นะครับเปิดเข้าในมานะครับเป็นทางด้านโควาเลนโก้นะครับกองกลางตัวอีกหนึ่งตัวสำรองเนี่ยที่ลงมาเข้าจังหวะนี้เนี่ยเขาวิ่ง overload เข้าไปหยุนรอในกรอบเขตโทษนะครับก็ไปยิงวอลเล่ลูกนี้นะครับเรียกได้ว่าบอลค่อยๆเลี้ยวเข้าประตูไปอย่างสุดสวยเลยนะครับก็เป็นว่ามาช็อกนาโปลีถึงบ้านเลยนะครับเกมวันนี้ก็ทำให้นาโปลีออกนำสำเร็จ1-0นะครับแล้วก็กลายเป็นว่า ทำให้นาโปลีเนี่ยต้องมาเร่งในช่วงท้ายเลยนะครับเพราะว่าแค่เสมอเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลเสียหายที่น้อยที่สุดในเกมวันนี้แล้วซึ่งถือว่าพอนาโปลีต้องมาเร่งในช่วงท้ายอีกแล้วก็ต้องค่อนข้างซวยอีกนะครับเพราะมาริโอรุยเนี่ยแบ็กซ้ายที่เพิ่งลงมาก็มีการบาดเจ็บอีกทำให้ต้องเหลือ10คนในการเร่งช่วงท้ายนะครับก็เลยดูเร่งไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่ซึ่งสุดท้ายเนี่ยวันนี้ก็ไม่รอดนะครับนาโปลีเป็นนั้นว่าทางจบเกมไปเป็นเอมโปลีนะครับบุกมาชนะนาโปลีได้ถึงบ้านเลย1-0นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้จากเกมวันนี้นะครับประเด็นแรกก็เป็นเรื่องของทีมนาโปลีก่อนนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยก็จัดทีมด้วยความประมาทอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูริกาเซียเนี่ยซึ่งโดยเบื้องต้นเนี่ยทีมก็ค่อนข้างที่จะฟอร์มไม่ดีอยู่แล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยก็อินดี้ไปเลือก rotation อีกนะครับก็กลายเป็นว่าเนี่ยวันนี้ก็ส่งผลเสียชัดเจนนะครับสุดท้ายตัวที่จะต้องกะจะพักเนี่ยก็ไม่ได้พักนะครับควารัชเคเลียซิลินสกี้อะไรพวกนี้ต้องลงมาอยู่ดีนะครับซึ่งก็เร่งไม่ทันในช่วงท้ายก็เป็นจุดที่พลาดไป1จุดแรกนะครับแล้วก็จุดที่2เนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของฟอร์มวิธีการเล่นต่างๆนะครับเกมบุกเนี่ยก็ยังดูตื้อตันตามสูตรเลยนะครับพอเป็นยุคของรูดี้กาเซียเปลี่ยนถ่ายมานะครับจากยุคสปาเลติเนี่ยก็ถือว่าปีกสองข้างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบุกทื่อๆนะครับแต่ยุคสปาเลติเนี่ยที่ดูจะค่อนข้างมีความดุดันแล้วก็ทำชิ่งกันเร็วมากกว่านี้นะครับพอเป็นรูดี้กาเซียเนี่ยเหมือนใช้ความสามารถเฉพาะตัวจากปีกซะอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งก็เป็นการ cross เข้าไปซึ่งมันดูค่อนข้างจะตื้อไปมากๆเลยนะครับซึ่งดูจากช่วงหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าวิธีนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เลยนะครับเรายิ่งขาดวิกเตอร์โอชิเมนเนี่ยที่ถือว่ามีการบาดเจ็บไปต้องกลับมาอีกทีก็ปลายปีเลยเนี่ยก็อีกเป็นจุดสำคัญเลยนะครับเพราะรัสปาโดรี่เนี่ยก็ค่อนข้างห่างกับทางโอชิเมนนะครับอย่างวันนี้เนี่ยโอกาสยิงเนี่ยก็มีไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็แต่ละโอกาสเนี่ยโอ้โหดาวอังคารต้องท้อครับเพราะว่าแต่ละลูกไปถึงนู่นเกือบทุกลูกเลยนะครับในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ทางฝั่งนาโปลีเนี่ยวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะดีพูดถึงเลยจริงๆนะครับแล้วก็พอจบเกมวันนี้เนี่ยก่อนเบรกทีมชาตินะครับก็ว่าแข่งมา12นัดแล้วนะครับนาโปลีมีแค่21คะแนนตามหลังจ่าฝูงยูเวนตุสณเวลานี้แค่8ต้อง8คะแนนเลยนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับทีนี้งานหยาบเลยทีเดียวในการจะลุ้นสกูเดโต้นะครับปีนี้ก็ถือว่าความจริงเสียตัวหลักไปไม่ได้เยอะด้วยนะครับแค่คิมมินเจตัวเดียวแต่กลายเป็นว่านี่แหละครับฟุตบอลนะครับพอเปลี่ยนโค้ชไปปัจจัยเดียวอะไรเงี้ยนะครับกลายเป็นว่าทีมลงฮวบมาขนาดนี้เลยแล้วก็ถือว่าในจุดอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าในแง่ของโค้ชนะครับรูดี้กาเซียเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งนี้ได้อีกหรือไม่นะครับเพราะว่าเบรกทีมชาติหนที่แล้วเนี่ยก็แพ้ฟิออเรนติน่านะครับก่อนที่จะปิดเบรกทีมชาติไปแล้วก็เก้าอี้ยังเหนียวยืนมาอยู่ณทุกวันนี้ได้นะครับซึ่งพอเป็นวันนี้เนี่ยปิดเบรกทีมชาติไปถือว่าแพ้อีกแล้วนะครับและดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะแย่กว่าณเวลานั้นด้วยนะครับถ้ายังอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเดอลอเรนติสเนี่ยค่อนข้างที่จะใจดีหรือมากๆเลยนะครับกับทางรูดี้กาเซียเนี่ยเพราะว่าในเวลานี้เนี่ยค่อนข้างที่มันไม่ work เลยนะครับวิธีการเล่นรวมไปถึงกระแสจากแฟนบอลเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาจากผลงานในสนามชัดเจนนะครับว่ามันค่อนข้างไม่ work เลยก็มาดูกันนะครับว่าทางรูดี้กาเซียหลังเบรกทีมชาตินี้จะรอดจากการปลดหรือไม่นะครับมาที่ฝั่งของเอมโปลีกันบ้างนะครับเกมในวันนี้ก็ถือว่าพวกเขาได้3แต้มสุดสำคัญเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมีผลสำคัญจริงๆสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนจากยุคของเปาโลซานเนติมาเนี่ยมาเป็นยุคของโอเรโออันเดรสโซรีนะครับทีมของพวกเขาเล่นมีทรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ถือว่าในยุคของซานเนติเนี่ยขอเท้าความไปก่อนนะครับว่าเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรับเนี่ยไม่ดีเลยนะครับแล้วเกมรุกเนี่ยก็ยิงใครไม่เป็นเลยนะเวลานั้นนะครับเรียกได้ว่าแพ้รัวๆเลยช่วงนั้นมาแล้วก็เปลี่ยนโค้ชพอเปลี่ยนมาเป็นทางอันเดรสโซรีเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนมาก็ถือว่าชนะได้3เกมเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ผลงานทีมกระเตื้องขึ้นจนณเวลานี้ก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยก็มาอยู่ในโซนปลอดภัยแล้วนะครับมาขึ้นมาที่17โดยมี10คะแนนนะครับซึ่งถือว่าหนีทางกายารีที่อยู่ที่18เนี่ยมา1คะแนนนะครับก็โอเคนะครับเป็นผลงานที่ค่อนข้างใช้ได้เลยก่อนเบรกทีมชาติไปนะครับซึ่งในจุดที่โดดเด่นวันนี้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทางผู้รักษาประตูนะครับเอติดเบริชานะครับถือว่าโชว์ฟอร์มไป5เซฟนะครับก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้เอมโปลีเนี่ย ให้ถึง3แต้มในวันนี้นะครับเพราะว่าเกมรับเนี่ยก็ถือว่าดีระดับหนึ่งแต่ก็ยังมีช่องให้ยิงอยู่นะครับก็เลยเป็นทางเบริชาเนี่ยเป็นตัวที่เด่นที่สุดในวันนี้ไปนะครับส่วนในเกมแดนอื่นๆเนี่ยแดนกลางก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเป็นเพื่องานในการวิ่งได้แล้วก็พลิกจังหวะเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกเนี่ยดูจะค่อนข้างโอเคขึ้นนะครับในเกมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าที่อย่างที่บอกนะครับว่าอันเดรสโซลี่เนี่ยทำให้ทีมดูมีทรงมากขึ้นในวิธีการเล่นนะครับเลยตรงนี้เนี่ยโอเคขึ้นมาหน่อยส่วนในแง่เกมรุกเนี่ยก็ถือว่าความแน่นอนในการยิงจบสกอร์เนี่ยก็ยังไม่ดีนักนะครับทั้งคันเซโรดี้กับคัมเบียกี้นะปีกสองข้างก็ถือว่าเป็นพวกที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดีอยู่แล้วนะครับอย่างคัมเบียกี้เนี่ยจะมีช่วงที่ดีก็เป็นปีที่แล้วนะครับที่ยิงได้ต่อเนื่องตอนปีนี้มามันอยู่ที่นี่ก็ยังไม่ค่อยต่อเนื่องกับการยิงสักเท่าไหร่นักนะครับก็ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าทีมกำลังมาได้ดีนะครับก็ถือว่าทาง2คนนี้คันเซเลรี่กับคัมเบียกี้เนี่ยสร้างสรรค์ได้ดีแต่ก็ถือว่าจุดอ่อนของเขาทั้งสองคนเนี่ยก็การจบสกอร์ในเวลานี้นะครับที่ยังดูจะไม่แน่นอนแล้วก็ถือว่ามีโอกาสเยอะนะครับในเกมวันนี้เนี่ยแต่ก็ทำไม่ได้ไปส่วนในแง่ของคาปูโต้นะครับกองหน้าถือว่าความเป็นดาวถล่มประตูอย่างเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะที่อยู่กับซัสซัวโลเนี่ยก็ดูจะหายไปพอสมควรแล้วนะครับด้วยอายุอานามที่มากขึ้นของเขาแต่ก็ถือว่าได้เหลี่ยมของความเก๋าอะไรวันนี้ไปนะครับที่ถือว่าดึงฟาวไว้ สำคัญเยอะเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นจุดที่โอเคนะครับทำให้ทางเอมโปลีเก็บบอลได้ในวันนี้นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดดีของทางเอมโปลีในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวลงมานะครับพาชัยชนะให้ทีมเลยทางเอบูเอฮีแล้วก็ทางโควาเลนโกนะครับเป็นคนที่มาจ่ายแล้วก็ยิงให้กับทีมในวันนี้ตอนแรกว่าได้1แต้มก็โอเคแล้วนะครับมาได้ถึง3แต้มเลยตรงจุดนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตการเปลี่ยนตัวของอันเดรสโซลี่ไปด้วยนะครับว่าค่อนข้างสุดยอดเลยทีเดียวแล้วก็ถือว่าต้องน่าสนใจกันต่อนะครับว่าทางเอโปลีนจะบินได้สูงแค่ไหนนะครับหลังจากเบรกทีมชาตินี้มานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ